ครับ
ค่ะท่านนายกคะสรุปแล้วยับยั้งใบลาออกของท่านธรรมดาได้ไหม
ไม่ยังไม่ทราบเดี๋ยวต้องไปดูที่สำนักเลขาก่อนนะครับถ้าใบลาออกมาแล้วก็ถือว่า effective ครับ
ท่านคะถ้าเกิดกรณีเหตุการณ์มันเป็นไปไปตามขั้นตอนอย่างนี้เนี่ยมันจะทำให้มีปัญหาอะไรในการบริหารในกระทรวงการคลังไหมคะ
ไม่มีครับ
จะมีการถกเถียงกันว่าได้ขั้นตอนการลาออกเนี่ยจบสิ้นไปแล้ว
ถ้าเกิดถ้าเกิดจดหมายมาแล้วแสดงจบสิ้นแล้วครับใช่ครับแต่ผมยังไม่เห็นจดหมายครับถ้าเกิดถึงผมถึงบอกตอนนี้ต้องเช็คที่สำนักเลขาถ้าเกิดถ้าเกิดจดหมายมาแล้วก็คือจบสิ้นครับถูกต้องครับ
ท่านค่ะเป็นห่วงไหมคะว่าลักษณะเหตุการณ์อย่างนี้มันจะไม่เกิดขึ้นอีกในกระทรวงอื่นถ้าเราได้มีการพูดคุยแล้วก็สอบถามกันอย่างชัดเจนแล้ว
ผมผมเป็นห่วงทุกเรื่องเกี่ยวกับความไม่สบายใจของทุกคนนะครับเพราะก็พยายามทำอย่างเต็มที่เพื่อที่จะ ให้ทุกคนมีความสบายใจนะครับแต่ว่าเราต้องยึดโยงกับ ผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักนะครับ
อันนี้หากรวมไทยสร้างชาติส่งชื่อมานี่คือต้องต้อง
ยังไม่ได้คุยกันเลยครับอย่าไปอย่าเพิ่งไป พูดถึงในเหตุการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นดีกว่านะครับแต่ก็ทราบกันดีอยู่ว่าเป็นโควต้าของรวมไทยสร้างชาตินะครับเราผมให้เกียรติพรรคร่วมรัฐบาลเสมอ
เพราะอาจจะเปลี่ยนกระทรวงไม่เป็นรัฐมนตรีช่วยคลังก็ได้
ไม่ทราบเพราะยังไม่มีการพูดคุยกันเลยครับครับ ก็ต้องพูดคุยกันอย่างนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ
ท่านคะได้มีโอกาสได้พูดคุยกับท่านพีรพันธ์บ้างหรือยัง
ยังเลยครับยังไม่ได้ยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยเลยครับอย่างน้อยอย่างผมเชื่อว่ากับวันที่ประชุมครม.ก็คงมีการพูดคุยกันวันวันอังคารนะครับ
นี่คะเมื่อวานที่นายกประชุมเรื่องยาเสพติดนี่ค่ะมีช่วงหนึ่งที่บอกว่า ได้สั่งการให้ นำเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติด
ครับ
แล้วก็ยาบ้าจากห้าเม็ดกลับเป็นหนึ่งเม็ด
ครับ ครับครับ
อันนี้คือจะคิดว่าจะไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับทางพรรคภูมิใจไทยที่เขาเคย จะ
ทำไมคำถามที่ท่านถามมาทำไมกระทบกับพรรคร่วมทำไมถ้าไม่กระทบอะไรที่มันกระทบกับพี่น้องประชาชนเป็นหลักนะฮะผมเชื่อว่าทั้งพรรคภูมิใจไทยและพรรค เพื่อไทยหรือคณะรัฐบาลเราเนี่ยเราตัดสินใจทำอะไรเราตัดสินใจเพื่อประชาชน นะครับ
ได้ได้เคยคุยกับคุณอนุทิน
ผมเชื่อว่าเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องมีการคุยกันเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ
ท่านค่ะวันนี้เห็นว่าจะทานข้าวที่ท่านรองภูมิธรรม
ไม่ผมผมไม่ทราบเลยครับเดี๋ยวเขาก็จัดมาให้ทานครับยังไงก็ยังไงก็อย่างนั้นนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้นายกจะทานข้าวสิบปีอ่ะ
Thank you ที่รัก
กินข้าว